สวัสดีค่ะทุกคน แอดจะมานำเสนอเรื่องของเจ้าชายน้อยของเรานะคะ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินี่ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิโรจตมางกูล สิริบูรณ์ ราชกุมาร เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีค่ะ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีขณะดำรง พระอัศริยยศเป็นพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารค่ะ ถือเป็นรัชทายาทโดยสันนิษฐานลำดับแรกนะคะ ตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบ ราชสันตติวงศ์พุทธศักราช 2467 ค่ะ แล้วก็เกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2548 ตอนนี้อายุ 18 ปีนะคะ เกิดที่โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ กรุงเทพมหานครนะคะ พี่น้องคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน ราชกัญญา การศึกษานะคะ โรงเรียนจิตรลดา พ.ศ. 2552 ถึง พ.ศ. 2557 โรงเรียน แล้วก็โรงเรียนบาวิลเลียนนะคะ อินเตอร์เนชั่นแนลสคูลค่ะ และปู่ย่านะคะ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ แล้วก็ สมเด็จรัชกาลที่ 9 นะคะ ความหมายของ ชื่อของ พระองค์ทีของเรานะคะ แปลว่า ผู้นำประทีป คือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง เป็นผู้นำเกาะ คือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วงค่ะ มาแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วที่ปิดเทอมมาครั้งที่แล้วก็พาแฟนมาด้วยนะคะ แฟนก็คงจะเป็นวัยรุ่นเหมือนกันค่ะ ก็คบกันแป๊บๆนะคะ ก็แฟนคนนั้นก็ คงเลิกคบกันไปแล้วนะคะ แล้วก็คราวนี้ก็มีแฟนมาด้วยนะคะ คราวนี้ก็มีแฟนมาด้วยเป็นแฟนคนใหม่นะคะ แฟนคนใหม่ของเจ้าชายน้อยของเรานี่นะคะ แฟนคนนี้ก็คงเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ แต่แอด อยากจะ บอกว่า แฟนคนนี้เป็นคนใต้หรือเปล่าคะ เพราะว่า พระองค์ทีเราก็เสด็จไปทางใต้นะคะ ไปทางใต้ไป แถวใต้นะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วนะคะที่ปิดเทอมมานะคะ ก็เสด็จไปทางพิษณุโลกค่ะ แอดคิดว่าแฟนเก่าคนนั้นน่าจะอยู่แถวๆจังหวัดพิษณุโลกค่ะ <laughs> แล้วแฟนใหม่คนนี้ก็น่าจะอยู่แถวๆใต้ค่ะ เพราะท่านเสด็จแถวๆใต้นะคะ ก็เป็นความ คิดเห็นของแอดค่ะ แอดคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้เรื่องนี้แอดก็รู้มาจากวงในเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ว่าแฟนอยู่ที่ไหนแอดก็คือ แอดวิเคราะห์เอาเองนะคะ แอดคิดว่า จะต้องเป็นคนใต้นะคะ แฟนคนปัจจุบันนี้นะคะ เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติค่ะ เพราะว่าองค์ชายน้อยของเราก็เป็นวัยรุ่นนะคะ กำลังแตกหนุ่มเลยนะคะ กำลังแตกหนุ่มกำลังรูปหล่อค่ะ ก็เป็นที่ถูกตาถูกใจของสาวๆทั่วไปนะคะ รูปหล่อมากค่ะ รูปหล่อทรงพระรูปหล่อทรงพระเท่มากเลยค่ะ หน้าตาหล่อเหมือน หน้าตาคล้ายๆเหมือนท่านเจ้าผู้หญิงศรีรัตน์ สุวดีพระมารดามากเลยนะคะ ก็ แอดก็ไม่มั่นใจนะคะว่าคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่านะคะ ท่าทางจะเจ้าชู้เหมือน พระบิดานะคะ บอกไม่ได้นะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่า ท่านเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ยังหนุ่มยังแน่นนะคะ ยังมีโอกาสอีกเยอะค่ะ อาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้ค่ะ เราก็ยังไม่รู้กันนะคะ ก็คือติดตามข่าวสารข่าวคราวกันตลอดนะคะ ขอโทษนะคะ วันนี้แอดเสียงแหบไปหน่อยค่ะ เป็นหวัดค่ะ